สวัสดีค่ะพี่พีกินข้าวค่ะวันนี้ น้ำซุปส้มขามหมูสับ ใส่หมูสับลงไปกัน แล้วก็ปันนี้เลย แล้วก็เจ้า ผักก็จะมีหน่อไม้ลูกเขือต้นหอม โต เจ้าไปปันนี้เลย อืมแล้วก็มีโตโด้งกันโตโด้ง แกงจืดก็จะมี ต้มจืดหมูสับแต่แบบอืมแบบซี่แบบนี้แบบ น้ำชุบส้มขามใส่หมูสับ คนไม่ได้อัดคลิปเลยอะทำแบบแคบๆก้นรัดย่างอืม กับถ้าผีจะเห็นว่ามันมีน้ำชุบเคยใช่ไหมแต่ควันลงไปเลยต้องคนแช่กันเยอะน้ำชุบเคยปลาป้องอะ เปลี่ยนจากเคย ไม่ใช่เปลี่ยนจากเคยที่ใส่เคยไปกันใส่ส้มข้าม เปลี่ยนจากปลาป้องมาเป็นหมูแต่ว่าเราใส่ส้มข้ามไปกันนั่นคลิปคลิปปลาป้องอะเราไม่ใส่ส้มข้ามใช่ไหมไอ้นี่ ส้มข้ามใส่ลงไปกันก็จะได้ประมาณ นี้ อืมน้ำลายเตะ อืม นอนเลยจะนอน เลย
เดี๋ยวที่ไม่จะสุรัตน์โทษก็ไม่เกี่ยวผม มารู้ไอ้แล้ว
อืม กระจูดแล้วเป็นนี่อยู่ดิ โซแรงไว้ ไม่ไปแปลงนู่
เออ
มันจะตาย
ดัน เหมือนว่าโอ้ต้องบ่มบูบ่มเลย
อันนึกว่ามันคู่ไง
รถดังดันแล้วมันไปไหน
อืม
นั่นเองนี่
ว่าลันแกตาย
เออต้องดันต้องเล็บต้อง
เล็บ
ตัดตัดตัดตะปนั้นนะ ตัดปือ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็โวมา
เพื่อน
เร็วนี้
เพื่อนครับ วิ่งครับ ใส่หมูสับลงไปกัน อืม กินกับปักรส กินกับต้นหอมหนึ่งด้วย อืม เก้า ไม่รู้ค่ะ
โดนดิเปลี่ยนแค่ตัวกัน
เดี๋ยวเองอกอ่ะ
เออมันเอาแต่ว่า
แบบอืม
ว่า มันไปโดนดิไม่รู้ล่องตัวเปลี่ยน
กินแบบปักโรดิกแบบตอนน้อมาบอกอ่ะแบบอืม
อืม
นอตอนน้อแบบ เอาพี่จีได้ว่าพอข้าโชคดีนะที่ได้เมียเป็นแม่ค้าแม่ค้าเก่งทำอาหารเก่งทั้งงานนอกงานบ้าน พอข้าชมแม่ค้าดู
แข็ง
หัวปักหัวปั๊มไหม นี่ขนาดมันยังไม่รักหัวปักหัวปั๊มเลย นี่ทำกับข้าวแบบลงปู <laughs> รักกูลงกูรักกูลงกูเลยนะ ยังไม่รักเลย ยังไม่ดีนะ รักไม่รัก
ไม่รู้
<laughs> อะไรคือไม่รู้ปีปีตั้มตั้มเลยอะไรคือไม่รู้ วันนี้เราไม่มีเรื่องอะไรอะไรไปเลยอ่ะ
ซึ่งแบบมีปะป้องมา
ไม่แบบอมมู
เนี่ยหนังเด็กนะ
นั้น
น้ำต้องเป็นน้ำข้ามมือ
อืม
นึกว่าเป็นน้ำปะป้องกันนะ
อืม ไปไหนแล้วเนี่ย ใส่หมู เอ็ม
นั่นคลิปหลุมไหม
ใช่หรอ
ไม่ต้องตัด
ไม่ได้เลย
เออ
มันจะมีรสเละมาก ตัวใจดำนับโบ้ ผลไม่จบไปเลย
เออ เอา ตัวเจ๋เขามั่งเลยตัดกัน
ตอนนี้เหนื่อยไปแบบอุ้ยแบบยาก หนึ่งหนึ่งอะไรดีนะครับผมไม่รู้ หนูจะพูดอะไรยากกว่านี้ อืม เอ็มพักนั่นเลยเหรอ อืม